คนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยนะครับ
วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะคะทุกคน เราวันนี้เราจะมาเล่นเกม
เดี๋ยวตัดตอนที่เล่น
จัดอันดับนะครับ
Free Fire เลยครับ
First blood. ข้างบนมีตังค์ไหมอ่ะ หลังหลัง
อะไรแป๊บเดียวเหลือสองคนละ หลังหลังหลัง
สอง
เอาไป
เสียงมันเสียงมัน โอ้ทุกคนเราแพ้ไม่เป็นไรตาหน้าเรามีอยู่นะตัวนะมา มาดิ นี่ก็ ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกครับ ทุกคนทุกคนเคยเจอโปรกันไหมครับ ถ้าเจอเคยเจอก็บอกเลย
ไม่เคยจะโปรเลย
ไม่เคยเลยครับยิงผมก็เจ็บ ยิงผมก็เจ็บ โอเคเราเคยยิงแล้ว แล้วก็จะที่จะมาดูนะครับที่จะมา ที่มันยิงยิงป้อมจอจอ ไม่พอใจไม่พอใจโอ้โดดมา เขาเจอโปรโดดเขาเจอโปรโดด เขาเจอโปร เจอโปร มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน โอ้ยพี่ จะตาย เฮ้ยจะจัดมันหน่อย พี่ เอาไหนบอกว่าอยากทำศพไงจะทำทำไมอ่ะ อ่าได้อะได้ผมจะไม่ช่วยเขาเลยอ่ะ
เออตอนนี้ไม่ทำส่งก็ได้ มาดิไหนดู เอาจะดูทำไมอ่ะ
โอเคนี่คือเพื่อนเรานะครับดู เซตซอง เรามาดูกันว่าเขาจะชนะหรือหัวแตก นะครับ ข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึงอ่ะ
รู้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  กำลังกำลังจะหมอบเลย
หมอบไม่ได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นเลยต่ออ่ะพอเสร็จอันนี้แล้วอ่ะ โอเคทุกคน ดีเซิร์ตเหมือนเดิมเอาซองด้วยอ่ะทุกคนเราเอาซองด้วย มา
Need equipment.
ทุกคนเครื่องผมอาจจะแหลกนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นในโทรศัพท์ นะผมไม่ได้เล่นในคอมนะ
ผมไม่ค่อยพูดมากนะครับ
ใช่ครับคนช่องช่องจริงๆเขาไม่พูดมากแล้วครับอันนี้คือเพื่อนถ่ายครับ คือเพื่อนของคนที่เป็นอยู่ในช่องเขาถ่ายครับ ผมก็ไม่ได้พูดมากเลยครับ ก็ให้เพื่อนถ่ายไปแล้วก็เพื่อนนี่ โอ้โหเรื่อง โอ้ยเพื่อนลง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 บนลงบนลงบน โอ้ยมันมีกรอบจองเพื่อน
อืม
โอ้แม่งรัดกันอะ
หนีหนี
โอ้เครื่องแรกโอ้ shit โอ้ shit โอ้เครื่องผมแหลกมากทุกคนตอนนี้ เพื่อนเราก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยโอ้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาสองด้านเลยเหรอ
เฮ้ยบนล่างบนล่าง
โอ้โหมันมาสองด้านมาสองด้านเลย
จริงเหรอ
จริงมาทางนี้ด้วย
โอ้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  มาสองด้านจริงๆ
โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ
ล้มหนึ่ง
แตกโอเค ก็ผมแบบไม่ได้แบกอะ
โอ้โหทุกคน มาแอคหน่อยละกัน ไม่รู้จะพูดไงครับ ตอนเมื่อกี้เราเกือบตายแล้วทุกคนนะ
แค่เราแบกแค่นั้นอะโทษทีนะ
เอางี้ว่าทุกคนผมชอบ
เพื่อน
หงอผมชอบหงอคงทุกคน
ผมชอบหมอก
ๆหมอควาย หน้าเหมือนลิงเลย นั่นแล้วนะเราขอนั่งตรงก่อน ตรงกลาง
เฮ้ยมีหญ้าอยู่มีหญ้าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะลองเปะแปลงเป็นหญ้าแล้วก็มาไอ้ดู
อืม
แปลงหญ้า
ใครๆก็รู้ผมอะว่าผมชื่ออะไร ถ้าเกิดใครอยากเป็นเพื่อนกับผมใน Free Fire ก็พิมพ์เลยนะครับ อยู่เบอร์อยู่เบอร์สามนะครับ
ใช่ครับผมผมก็อยู่เบอร์สี่นะครับใครอยากเป็นเพื่อน ก็มาเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้นะครับ มันอาจจะแหลกนิดนึงนะทุกคนนะไม่เป็นไร ถ้าทุกคนก็พอพอใจก็ไม่เป็นไร ขออีกนัดขออีกนัดตัวผู้หญิงขออีกนัด
จะมาแล้วจะมาแล้ว
ล้มล้มล้ม
ล้มจะเต็มด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างล่างข้าง
Double kill. Triple kill.
ผมอาจจะกากนิดนึงนะครับทุกคนนะครับเพราะผมเป็นผู้เล่นใหม่นะทุกคน
เฮ้ยเมื่อกี้
โกหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ใครเห็นบ้างวะ เห็นบ้าง
เห็น
เห็นชัดๆเลยใช่
หัวก่อนตาย
ใช่ <laughs> มาก่อนตาย
โบ๊ะเต็มเต็ม
ใช่ ใครเห็นบ้าง หัวก่อนตาย
นะทุกคน
<laughs> กระโดดกระโดดยิงหัวเนาะ กระโดดเอ้ยแต่กระโดดยิงหัวมันโคตรยากอะบอกเลย
เออแล้วไหนบอกว่าง่ายเออ เอออะไรอ่ะ
แต่บางบางครั้งก็ก็ได้บางครั้งก็ยาก ทำไมทำไมพวกเราชอบชอบชอบไอ้นี่วะ อยู่คนที่สองตลอดเลย คนที่สองสุดท้ายอะ
โหล้มกลางอากาศด้วย
เข้าใจ
บุกเลยบุกเลย มา
ล้าด้วย
ลาดเหรอใครลาดวะใครลาดวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใครลาดวะ
ไม่ใช่หนู
อย่าลาดกันดิอย่าลาดดิ อย่าลาดอย่าลาด อย่าลาด คุณอย่าลาดคุณอย่าลาดผมบอกเลย
มันอยู่สองคนอยู่สองคน ข้างๆข้างหลังข้างหลัง
มีคน ไหนวะอยู่ไหนวะ มาออกมา อีกคนนึงโดนหมอก เฮ้ยมาดิ
เอ้า
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมา
ผมเล่นกากกันไปครับ
เรายังไม่ทุกคน
แตก
อุ้ย อยู่ไหน อยู่แถวๆนั้นเหรอเฮ้ย อืมมีพิรุธ
ชนะได้ไหม โอเค
แตกไปดิครับ ผมอาจจะไม่พูดผมอาจจะไม่พูดนะคะทุกคน คือแบบ แอคหน่อยอะครับ ใช่ตายตายบ่อยๆ ผมไม่ตายหรอกครับ ตายแค่สองตาเอง
ผมแค่แรงไอ้นี่เองครับแรง
ตายแค่สามตาเองนะ
แรงกากเองครับผมเพิ่งมาเล่นเอง
ใช่ครับผมอาจจะกานิดนึงนะครับทุกคนผมเพิ่งมาเล่น นะ อะไรเพิ่งมาเล่น
นี่ครับ
เติม
เบอร์สามเบอร์สามนะครับ ชื่อผมครับชื่อใน Free Fire ชื่อว่า ฮีโร่บายครับ
ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับเบอร์สามก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ ส่วนผมก็เบอร์สี่นะครับ ใครอยากแบบ เป็นเพื่อนก็เชิญเลยนะครับทุกคน ผมไม่ได้ห้ามอะไร โอ้ยแต่ตอนนี้
อย่ามันชุบได้นะเพื่อน
มา
อย่ามันชุบได้อย่ามันชุบได้
เฮ้ย บุกเลยไหมบุกเลยบุกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โป๊ก
First blood.
มา บุกเลย โอ้ ไม่ต้องบุกแล้วไม่ต้องบุกแล้วไม่ต้องบุกแล้ว ให้มันโดนไป เฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังข้างหลังโอ้ยเกือบตาย อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้ย โอ้ย
Double kill.
อีกตัวนึงอยู่บนบ้าน ตัวอยู่บนบ้านอีกตัวอยู่บนบ้าน
Triple kill.
อืม
ดังอะไรที่ก็
Ace!
ถ่ายคลิปจริงๆสักหน่อย
อืม
ไม่จริง
โอ้ตอนนี้เราแพ้ว่ะ
ได้ไหม
ตอนนี้เราแพ้ว่ะ
มาเด็
ไม่ได้ราคาแรก
มา มาตอนนี้เราจะเล่นกับเพื่อนเพื่อนเอลนะครับ เพื่อนเอลอะ
ไม่ทันแล้ว
เพื่อนเอล
อยู่ดีๆมันหยุดบันทึกเอง
เล่นกับเพื่อนเอลนะครับ
มันแอบอยู่ มันแอบอยู่
เราจะเล่นกับเพื่อนเอลนะครับ เพื่อนเอล โอเคเชิญเชิญเพื่อนเอลเลยไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
อย่าแอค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 
ไม่ค่ะไม่ได้ซื้อกล่อง
ตาแรกผมก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ตาที่สองไม่แน่นะครับ
ไม่แน่
ไม่แน่
อาจจะอัดหัวอัด
ไม่แน่เดินมาเอ็งเคยเดินมาอยู่ดีจะจะยิงปึ้ง
มีสองชาร์จกระโดดนะชาร์จมีสองชาร์จ
เฮ้ยสองขาเหรอ
เล่นสงครามเหรอ
ง่าย แต่เราชอบเล่นสองอย่าง
โอ้แต่ไม่มี Desert อะ
ไม่มีทองยาให้เลย
เอ้าใครก็ได้ซื้อปืนให้ทันนะ
แต่เสียดายไม่มี Desert เลย
อุ้ยมาถึงแมตช์ นัดเดียวแตกเลย
มันมีปืนโหดมันมีปืนโหด โอ้ย
First blood.
มาถึงแมตช์เดียวแตกเลยอะ
มันใช้เคียวมันใช้เคียว
ทีมเราตายแน่นอน
มันใช้เคียวอ่ะ อยู่ฝั่งซ้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
Double kill.
หลัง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 
ใช้ใครยากับเตะ
อ้าวซ้ำได้อ้าวได้ซ้ำได้นะ
มามาทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วทำ
ใช้ปืนยิงยุงแม่งเลย
ชอบซ้ำเหรอ
เราเราใช้ปืนยิงยุงนะ
เขาเนี่ย เขาใช้ เออเขาใช้ปืนยิงยุง มา เฮ้ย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 โดดอีกนี่โดดอีกโดดอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงถึงเลยนิดนึงถึงเลยอ่ะ วงวงโอ้ย ไม่ยิงได้ไง
เอ้า เฮ้ย
First blood.
โอ้แต่เพื่อน
อะไรอ่ะแป๊บนึงนะครับเพื่อน
วะ เฮ้ย
เมื่อกี้เราขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยโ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 ย
เรากากเกิน
ฮุรปุสฮุรปุส สะฮุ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 สะ มามันอยู่ไหน อ่ามันโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย มันยิงโดนได้ไงเขาเขาอยู่หลังกำแพง เฮ้ยโปปะเนี่ย
ไม่ได้ว่าแบงก่อนครับ
เขาอยู่หลังกำแพงมันยิงโดนเฉย
Triple kill.
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
โหเวลาฉันตกเหรอ ทำไมตัวกู ได้สองชาร์จเว้ยมา
ใช้ใครยากับเตะใช้เงือกงัก ก็กับ
สองชาร์จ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  เฮ้ย
ใช้ใครยากับเตะใช้กับมือกับวันด้วยฟ้าเราใครยา
จงตะวันโนกินมากินชีแซง เฮ้ยทุกคนจะอ้อมว่ะ โหใช้ซองชาร์จกันหมดด้วย
ไม่มีคน
ดู มานำทัพโดย
ฮาบิน
ตอนนี้นะครับนำหน้าโดย เสื้อแดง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 
เสื้อแดง
ตามหลังมาก็จะเป็นเอลเสื้อแดงตามหลังมาก็จะเป็น คนของคนเสื้อใหญ่
เอาเอาเสื้อยายให้ก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไร เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนโอ๊ยโอ๊ยเหล็กเหล็ก ตรงไหนวะ
มันอยู่ตรงเราอะตรงที่มันชอบชอบบุกอะ
มันยิงโดนเขาได้ไงอ่ะ
ก็เหมือนกันอ่ะ สงสัยตอนนี้น่าจะเจอโปรแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆ
มันยิงยิงทีเดียวครึ่งหลอดเลยอ่ะ
เออ แล้วคือเราไม่เห็นพวกมันด้วยอ่ะ
แต่เราเห็นแล้วอุ้ยอุ้ย
มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โปรเกิน
มันอยู่ตรงไหน
เราแทบไม่เห็นเลยอ่ะเอ้า นายเห็นไหม เอลนายเห็นไหม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เราไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายตี
มันเข้าไปในบ้าน
First blood.
เอลไอ้นายมานี่เร็วๆ นายวิ่งมา
Double kill.
ครั้งนี้เราอาจจะเจอโปร
ล้มสอง ล้มสามโอ้ สามเลย
Double kill.
เดี๋ยวไม่ได้แตก เฮ้ย
ไม่เขาเหลือเลือดนิดเดียว
อ๋อจริงเหรอ
แล้วคือเก็บสามเลยอะตอนเมื่อกี้ เอาไปเลย
ไม่อยู่รวมๆกัน
เอ้า โถย
ไอ้แรกเขายังไม่ได้วางไอวอลแล้วไอวอลเขาหายไปเลยอะ มา เฮ้ยเก็บสามว่ะซองชาร์จโหดว่ะ มา เอ้ยใครวะเอ้ย เอ้ยระวังต้องระวัง อุ้ยเห็นแล้วอุ้ยโอ้โหเอ้ยมันเอามันมันเอาเลยว่ะ มันบุกก่อนเลยว่ะ มา เออ มันจะอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม มันอ้อม เฮ้ยเฮ้ยไปขวางขวาขวางขวา มันจะมันจะอ้อมแล้วก็อ้อมกลับดิเฮ้ย เอออ้อมกลับดิ
มันชอบยิงหัวอ่ะมันเล่นคอมแน่นอนเลย
เนี่ยเจอคนแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยยังไม่โดน
อ๋อรู้แล้วทำไมถึงทีเดียวล้ม
First blood.
เราเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะ
เฮ้ย
เราไม่ได้ใส่ชุดเกราะไง
ไม่มันเล็งหัวต่อให้ใส่ชุดเกราะเล็งหัวก็ตาย
อุ้ยตาย
Double kill.
ตอนนี้เราแพ้ตลอดเลย ตอนหน้าแอบ
อ๋อทุกคน
แต่มาเต้นระบำกันแพ้กันอ่ะเรามาเต้นเรา
แต่ในระบำแต่มาเต้นระบำเรามาเต้นระบำ
ขอตัวลาไปก่อน
ต่อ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 
เล่นเล่นลังอะไรดิ
เล่นอะไรดี
ใหญ่เฮ้ยอยู่ดีแรงตก
ฮะ
ก็พี่อยู่กูอ่ะ